จุ่ม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีครับ
ชุดนี้ก็สิสวัสดีหลายๆมื้อเนี่ยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเพราะว่าเฮ็ดจะออกเรื่อยๆแม่น้องเจ้านายก็สิเก็บไว้เรื่อยๆเด้อจ้ะ นี่ พ่อน้องเจ้านายเจอ มาเบิ้ง เห็ดปวกหัวดำเด้อจ้าอันนี้บ่แม่นที่ที่เฮาเก็บเด้ออีกชนิดนึงเด้อจ้ะนี่ดอกเพิ่นปุ้ย ยัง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 บ่เบิดแค่นี้แค่นี้ก็งามเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจ้า นี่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 มาเบิ่งมาเบิ่งนี่จ้ะพากันเปิดไว้เลยเด้อพากันแม่นเด้อ
โอ้โห
เห็ดปวกหัวดำเขาเรียกว่าเห็ดปวกหัวดำเด้อจ้ะ เนี่ยหมู่เนี่ย ถ้าได้สำนี้คงดีเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ บ่รู้จักดอกด้วยนี่แทรกกันอยู่นี่ค่ะ โพดโพ หมู่ตัวนี้ยังบ่เบิดนะจ้ะยังบ่เบิดบ่เบิดบ่เบิด ค่อยๆไป
บางพี่ก็มี
นี่ โอ้ยออกเป็นหวีเลยอันนี้ เรียงกันไส้ไล่อยู่โห โอ้
ของคุณก็มี
แม่น้องเจนายปักไม้ไว้อยู่ผูกกับแม่นพากันย่างเหยียบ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 บ่เหยียบจักเทื่อแต่ว่า มา งัดเลยเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ ลุยกันเลยจ้า มางัดเลยจ้า เอา ขาเพิ่นบ่รู้สั้นหรือยาวเด้อเห็ดปวกชนิดนี้
แต่บ่เคย
น่าจะสั้นนะ ที่เคยเฮาเก็บค่ะ ที่เคยเฮาเก็บที่เฮาเคยเก็บ
เราเคยเก็บแต่ดอกบาน
แม่น
ดอกแบบนี้เรายังบ่เคย
มา มือนี้แหละ งัดพวะๆเลย
ทำนี่บ่
บ่แม่นขาเพิ่นหักหรือเปล่าน่าจะยาวกว่านี้น้อยนึงหรือเปล่า เอาขึ้นมาเบิ่งจ้าอยากรู้ ดี
ดี
เหมือนเห็ดปวกบ้านเฮาเลยเนาะ
แม่น
เห็นเพื่อนเก็บในโทรศัพท์นี่แหละจ้ะบ่เคยไปเก็บเอง บ่ต้องว่าอย่างไรงัดอย่างเดียวจ้ะ คืนนี้ ไม่ได้มีขาเลยตัวก็เห็น
บ่รู้ เนี่ยมาเห็นมันเป็นเห็นแต่ดำๆนึกว่าเห็ดปวกอันนั้นซั่นเนาะ
เป็นพุ่มอยู่ เฮายังบ่เห็นเลยพน้องเจนายบอกเหมือนเห็ดว่าซ่าน ลงมาเบิ่งพี่จังว่าแม่นเห็ด
<laughs>
บ่เห็นขาอีหลีได้บ่ขาวเลย สะใจมาก
อุ๊ย
หมูนี่ คันนับนี่บ่แม่นแตะสองสามร้อยบ่ จุ่มเป็นจุ่มอยู่
เพิ่นออก
โอ้ขา
เพิ่นออกอันนั้นกันคักเนาะติดๆๆๆกันเลย
แม่น ออกติดกันเลย
จนบ่มีฮอดหม้องสิจก
มันขาเพิ่น
นี่ขาเพิ่นก็ได้
หมูแรกได้นี่ นี่ งามมากเลยสะอ้วนอ่ะอ่ะถือ นี่จ้ะอันนี้แม่น้องเจนายปักไม้ไว้ที่ส่องไฟให้เบิ่ง ย่านเหยียบเพื่อนเอาก่อนเลยจ้ะ
เราก็ย่างไปย่างมาบ่เหยียบเพิ่นเสย
บ่เหยียบ เอาว่ะ
บ่เห็นแต่ตัวตัวอยู่พุ่นเด้น่ะ
ในกองทางแล้วเนี่ย
แม่น
ขายาวขนาดเนาะ ยาวสำหรับเพื่อนน่ะนะ อ้าว กรอบบ่ กรอบเหมือนกันกับเพชรฮันเนี่ยถ้าดอกสำนี้
กรอบ ขาขาเพิ่นกรอบคือกัน อ่ะลุกลงไปซ้ำ
เห็ดปวกหัวดำ
นี่
แซ่บ
นี่ปวกอันนั้นเฮา
แซ่บกว่าด้วยนี่
นี่ปวกอันนั้นเฮาคือบ่พอดินทรายแบบนี้นะวะเก็บง่ายๆนี่
จ้า นี่ ไปจุ่มนี่ มา
อุ้ยหักปาม
ปิดไฟให้หน่อยนะ โอเค โอ้ย มักเฮ็ดนี่เนาะเพิ่นออกแทรกๆกันอยู่เนาะดอกอ้วนอีก ดอกตะมุตะมิขนาด ถ้าเป็นคนกับรุ่นร้อยโลไปแล้วฮะว่านี่ฮะ
หุ่นแล้ว
จริง
ตัวเดียวจักรู้แล้ว
แปดสิบ
<laughs> ไก่แกะจ้ะ
ใกล้แล้วยังยังเฮาหนาที่รุ่นนี้อยู่
แล้ว
<laughs> เป็นนี่นะ
จุดที่สาม
จุ่มนี่ จุ่มนี่ว้าวสวยขนาดเลย ไป ในหูมีเด้อ ตัวเห็นไหม เละมีดอกนึง เก็บมา
จิ๋ว
ตัวหันสี่สิบโล ถ้าเป็นคน <laughs> จอย
จ่อยยังไง หนักดิสี่สิบโลจ่อยจังไง
บ่คือกัน สี่สิบเท่าไหร่ เกือบห้าสิบแล้ว ช่วงนี้ลดงดอาหารอยู่สิบบอก เวลาเพื่อนหิวก็สิให้กินเป็นเวลา พี่นาย อืม จุ่มนี้ จุ่มที่สี่ ไป นี่จุ่มที่ห้า จุ่มที่หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอ้ มีสิบจุ่มพอดีเลย เอาจุ่มนี้ก่อนจ้ะ คิดว่าน่าจะเกือบเต็มไปเลยนี่โอ้โอ้โอ้หนอซัก ตัวนี้เพิ่นเป็นแบนๆเลยจ้ะเพิ่นถือทางทับเนาะพน้องเจ้านายเนาะ เจอแบบนี้อีกจักหมู่กับใครเนาะ
คักเลยบวบๆ
แม่น
ชอบบวบๆ
แปดสิบโลได้
เมียนบอก
<laughs> แปดสิบโลตัวอวบ
จะที่เพิ่นนี่
ปวก เขาออกก่อนเลยกัดมือตอนนั้นเลย
เจ้าของเพิ่นนี่นี่
เครื่องตะกร้าแล้วบาทนี่ ไปลุยต่อจ้า อืม ขึ้นเป็นแผงเลย
ดินทรายมันง่าย
ต้องจกข้างล่างนะ อย่าลนอย่าลน
ไม่ได้ลุนมันไม่มีขาจับ
เอาบ่ น้องจมลงไปบึ้บเลย
มันมื่นอย่างวะ
ดอกเห็ด ปาด
จิ้มกำมือ
เก็บทุกดอก อืมจุ่มนี่สิบเต็มสิบเลย งามคัก
งามแฮง
ไป
หากปาล์มหักแล้วตัวนี้ แบ่งเบิ่งก่อน
มาเลย จมลงไปก่อนแล้วกัน ปั้นแต่ทางดอกเนาะทางขาจ่อยลงเนาะ อืม
แซ่บบ่เห็ดปวกอันนี้
มันหวานกรอบด้วย ก็เห็ดปวกคือกันหั้นล่ะวะ แล้วแต่ผู้มัก แกงทั้งดอกจริงๆเลยเด้นี่เนาะ
แม่นเห็ดปวกอันเดียวกันไหมกับที่เราเอาอยู่นาภาปีที่ เบอร์เกนสติ๊กเอาปีนะ ที่มันออกเยอะๆนะ
อืม ดอกตัวหาขาขาว มันเป็นเห็ดปวกขาวตัวหาอันนี้เป็นเห็ดปวกดำ แต่ถ้าอยู่ ต้น ทางลงไดเฮาหอมแม่นในต้นมะพร้าวนะ ใช่เลย
อืม
ตรงนั้นแหละ เหมือนตรงนั้นเลย เข้าสู่หมวดคุยกันเองสองคน <laughs>
อืม ดินทรายขาวมันบ่ค่อยเปื้อนเนาะ
นี่ ใส่ไปเลย นี่
โอ้ยสะออนแต่
หัวบิหลี
อวบมาก
ยอมรับเลย เฮ้ย จุ่มนี่เรียงกันเลย ได้เก็บทั้งเห็ดปวกจูนได้เก็บทั้งเห็ดปวกหัวดำเหลือเห็ดปวกขาวคือว่าหั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราเลาะไปเบิ่งเนาะตรงนั้นค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไปแล้ว เผื่อเพื่อนอยากออก
เอาเอางานข่าวเฮาแหละอยู่ป่าไผ่ฮะ
แม่หน้าผาเลย
สุมไผ่พับลง พายุรอบก่อนสุมไผ่จะเป็นกอจนพับลงฮอดที่ดิน
พายุอย่างนะวังนึงค่ะ
พายุวิภาดิ
บ่แม่น
ไม่ใช่เหรอ
บ่แม่นล่าสุดนี่ ลืมแล้ว มาเก็บเห็ดเฮาดีกว่า <laughs> นั่น ที่เต็มมีหลีแล้วได้ปะนี่ เห็ดนี้ก็เห็ดปวกหั่นตัวใดน่าเก็บกว่ากันเพื่อน
เห็ดปวกพุ่น
อะ
ขายาวเล่าใจดี
ตัวนี้ขาสั้นแต่ว่า
เออไอ้ตัวนี้เต็มเลย
ได้น้ำหนักไหมเนี่ย
เมน
อวบดี
ปวกปวกปืม
เต็มมือเลย
พุ่นเห็ดปวกอันนึงหุ่นนางแบบ
นางแบบเป็นนางแบบจริงๆเลยนะตัวนั้นอะ
อันนี้หุ่นสาวอวบ
ยกให้เฮาซะฮะนี่ ไปดู
อวบอวบกูเบิ่งเอาเลย
คุณนะ สุดยอด ใหญ่กว่าหัวปูมือตัวอีก อืม
ขึ้นมาก็ได้
เป็นสุดท้ายก่อน
มีอีกจะกองก้านนึงเนี่ยบ่
เขาก็อยากให้มีอยู่เลย
เก็บง่ายๆเก็บง่ายมากเลย
เก็บง่าย
แต่มันบ่มีหมองจับเสียอย่างเดียวนี่แหละ
นะตัวน่ะอวบขนาดน้ำตรงอ่ะ มดบ่บะเนี่ย มดบ่
ขาเป็นอยู่อวบ
แดงมาอาหารดู เบิ่งไหม นี่นะ บ่แบบกำน่ะแบบตั้งอ่ะนั่นแหละเหมือนอย่างเหมือนหัวดินสอเลยอ่ะ <laughs> มาใส่ตะกร้าจ้า นี่ บุ้ย ได้หลายเด้อไปสอดส่องมืออีกลูกมีอีกลงเรืออยู่บ่
แบบ
นี่เห็ดปวกหัวดำเฮา ได้หลายอยู่เด้อนี่จ้ะผลงานของเฮาเนาะพนงจะไหนเนาะ
อืม
สิขอตัวลาเด้อจ้ะเผื่อเจออีกอันนี้เห็ดปวกหัวดำเด้อ อันที่แม่น้องเจนายเก็บเมื่อกี้นี่คือเห็ด เห็ดจูนเห็ดปวกเนาะพนงเจนายเนาะเห็ดปวกอันนั้นอ่ะ อันนี้แถมหัวดำพร้อมดำอีหลีเด้ เห็นบ่พ่อน้องเจ้านาย
ดำปืดเลย
ดำปึ๊ดเลยนี่จ้ะผลงานของเราก็สิประมาณนี้แม่น้องเจ้านายสิฟ้าวไปหาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกก็ได้จ้ะเอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวย